มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ดอลล่าร์กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดใน God Sanctuary เค ซี ทุกคนต่างก็รู้ตัวจริงของเขา แต่สำหรับสปิริตและมอนสเตอร์ใน God Sanctuary เค ซี นั้น มันไม่สำคัญว่าดอลล่าร์จะเป็นใคร พวกเขาได้สรุปกันแล้วว่าดอลลาร์จะต้องติด สิบ อันดับแรกในการประลองศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน บางทีเขาอาจจะชนะเลิศเลยก็ได้ ส่วนฮันเซนไม่ได้มีเวลามาสนใจเรื่องแบบนั้น หลังจากการต่อสู้จบลงเขาก็กลับไปที่สหพันธ์ดวงดาวในทันที เขาไปหาซีโร่และเริ่มสังเกตรูปร่างของเธอ ซึ่งยิ่งเขามองเธอมากเท่าไหร่ เขาก็พบว่าเธอเหมือนชูราหยกคนนั้นไม่มีผิด ชูราหยกคนนั้นคือแม่หรือพี่สาวของซีโร่อย่างนั้นหรอ ฮันเซนคิด แต่ฮันเซนคิดว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ ถึงแม้ซีโร่จะดูเป็นเด็กสาวตัวเล็กๆ แต่เธอก็ไม่ได้เป็นเด็กอีกต่อไปแล้ว ชูราหยกคนนั้นอาจจะไม่ได้อายุเยอะเท่ากับซีโร่ด้วยซ้ำไป หลังจากนั้นแฮนเซนก็ได้ทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของชูราหยกตัวนั้น เขาได้เห็นใบหน้าของเธอเรียบร้อย ดังนั้นมันควรจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะหาตัวตนที่แท้จริงของเธอ ฮันเซนพบข้อมูลที่ต้องการได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร พอข่าวที่อี้หมิงเอ๋อพ่ายแพ้ให้กับดอลล่าร์เป็นข่าวสำคัญของเผ่าพันธุ์ชูรา ไม่นานฮันเซนก็ได้รู้ว่าอี้หมิงเอ๋อนั้นเป็นคนที่มีสายเลือดของชูราหยกจริงๆ เธอเป็นลูกสาวของราชินีชูรา แต่ว่าก่อนการต่อสู้นั้นไม่มีใครรู้ว่าอี้หมิงเอ๋อแข็งแกร่งขนาดนั้น ลูกสาวของราชินีชูรางั้นเหรอ นี่หมายความว่าซีโร่อาจจะเป็นลูกสาวของราชินีชูราเหมือนกันใช่ไหม ไม่มีทาง ถ้าเธอเป็นลูกสาวของราชินีชูราจริง เธอจะดูเหมือนกับมนุษย์ได้ยังไง แฮนเซนรู้สึกว่าข้อมูลที่เพิ่งได้พบนั้นดูไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเราจะต้องหาคำตอบจากทางชูราหยก แฮนเซนคิด การประลองศักดิ์สิทธิ์ยังคงดำเนินต่อไป แต่คู่ต่อสู้ของแฮนเซนต่างก็เลือกที่จะยอมแพ้ ไม่มีใครกล้าต่อสู้กับเขา แต่ในช่วงเวลาที่ไม่มีการต่อสู้ของดอลล่าร์นั้น มันก็มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในการประลองศักดิ์สิทธิ์ เจ้าเมืองเวหาพ่ายแพ้ให้กับคนที่ไม่มีใครรู้จัก เขาพ่ายแพ้ยับเยิน ร่างกายของเขาถูกทำลายในหมัดเดียว ซึ่งทำให้ทุกคนใน God Sanctuary ต่างก็ช็อกกับข่าวนั้น เจ้าเมืองเวหาเป็นสปิริต ดังนั้นเขาจึงสามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้ แต่หลังจากที่แฮนเซนได้ยินข่าวนั้นมันก็ทำให้เขารู้สึกกังวลขึ้น จากการบรรยายของหวังอี้ฮัง คนที่ฆ่าเจ้าเมืองเวหาในหมัดเดียวนั้นดูลึกลับ เขาไม่แน่ใจว่าคนคนนั้นเป็นสปิริตหรือมอนสเตอร์ คนคนนั้นสวมใส่ชุดเกราะสีดำและหมัดของเขาก็ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟที่ปลดปล่อยความหนาวเย็นออกมา แกนยินของเจ้าเมืองเวหาถูกแช่แข็งและถูกทำลายในทันที เขาไม่มีโอกาสได้ตอบโต้อะไรเลย หรือว่ามันจะเป็นคนที่อยู่ในปล่องไฟนั่น สิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวผุดขึ้นมาในหัวของฮันเซนหลังจากที่ได้ยินคำบรรยายของหวังอี้ฮัง ถ้ามันเป็นคนที่อยู่ในปล่องไฟนั่นจริงๆฮันเซนก็ไม่มั่นใจว่าจะเอาชนะได้ฮันเซนยังคงจดจำการต่อสู้ของมันกับมนุษย์หินไร้หัวได้ ในความทรงจำของฮันเซนคนในชุดเกราะสีดำนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าสปิริตและมอนสเตอร์ระดับสูงสุดของ God Sanctuary เค ซี ฮันเซนตัดสินใจเข้าชมการต่อสู้รอบต่อไปของคนในชุดเกราะสีดำ ถึงแม้คู่ต่อสู้ของมันจะยอมแพ้ไป แต่ฮันเซนก็ยังได้เห็นคนในชุดเกราะสีดำ ซึ่งมันเป็นคนเดียวกับที่อยู่ในปล่องไฟนั่นจริงๆ ทำไมเขาถึงได้มาเข้าร่วมการประลองศักดิ์สิทธิ์แทนที่จะมีความสุขอยู่ในปล่องไฟ ฮันเซนคิด หลังจากนั้นฮันเซนก็ไปดูตารางการแข่งขัน เขาพบว่าไม่ได้เจอกับมันจนกระทั่งติดอันดับหนึ่งในสิบแล้ว ซึ่งนั่นถือเป็นเรื่องที่ดี เนื่องจากการปรากฏตัวของคนชุดเกราะสีดำ ตอนนี้ทุกคนจึงเริ่มหันมาถกเถียงกันระหว่างดอลล่าร์กับคนในชุดเกราะสีดำ ใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกเพราะไม่มีใครรู้ว่าคนในชุดเกราะสีดำนี้เป็นใคร พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนคนนี้มาจากปล่องไฟที่อยู่ในโบราณสถานของพระเจ้า ดูจะมีปัญหาซะแล้ว แม้แต่มนุษย์หินไร้หัวยังเอาชนะเจ้าชุดเกราะดำนี่ไม่ได้ แล้วเราจะรับมือกับมันได้ยังไง ฮันเซนรู้สึกไม่แน่ใจ ฮันเซนไม่ได้เจออุปสรรคอะไรในการต่อสู้ของเขา เขาได้ไปดูการต่อสู้ของคนในชุดเกราะสีดำอย่างหลายต่อหลายครั้ง แต่คู่ต่อสู้ของเขาก็ยอมแพ้ทุกคน หลังจากที่ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้าเมืองเวหาแล้ว มันก็ไม่มีใครกล้าไปสู้กับเขาอีก หลังจากนั้นฮันเซนก็ตัดสินใจไปดูคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปของคนในชุดเกราะสีดำ จากนั้นเขาก็ได้เห็นกูชิงเฉิงจะต้องเจอกับคนในชุดเกราะสีดำก่อนที่จะติดอันดับหนึ่งในสิบ กูชิงเฉิงแข็งแกร่งมากก็จริง แต่เจ้าชุดเกราะดำมันอันตรายเกินไป เราควรจะไปห้ามเธอไว้ก่อน ฮันเซนกลับไปที่เมือง และเขาก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ไปเจอกับคนในชุดเกราะสีดำให้กูชิงเฉิงฟัง พี่กู เจ้าชุดเกราะดำนั่นมันอันตรายมากๆ พลังของมันเกินกว่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ใน God Sanctuary เค ซี อย่าไปสู้กับมัน ไม่อย่างนั้นแล้วก็ใบหน้าสวยๆของคุณอาจจะได้รับความเสียหาย ฮันเซนพูดตลกตลก อะไรกัน นายคิดว่าฉันจะสู้เขาไม่ได้อย่างนั้นหรอ กูชิงเฉิงยิ้มออกมา ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ผมคิดว่าอีกฝ่ายเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดหรืออสูรร้าย คุณเป็นผู้หญิงที่งดงาม ดังนั้นมันไม่คุ้มค่าที่คุณจะไปสู้กับอสูรร้ายแบบนั้น ฮันเซนพูด กูชิงเฉิงหยุดยิ้มและพูด ถ้าเขามาจากปล่องไฟนั้นจริงๆ ฉันก็จำเป็นต้องไปพบกับเขา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ฮันเซนถาม นายรู้ไหมว่าปล่องไฟนั่นคืออะไร กูชิงเฉิงไม่ได้ตอบคำถามของฮันเซนแต่เธอถามเขาแทน ผมจะไปรู้ได้ยังไง ฮันเซนยิ้ม ถ้าเขารู้ว่าปล่องไฟนั่นคืออะไร เขาก็คงจะไม่เข้าไปยุ่งกับมันตั้งแต่แรก กูชิงเฉิงพูดต่อ จากที่นายเล่ามา ปล่องไฟนั่นควรจะเป็นหม้อหลอมโอสถของลัทธิเต๋าอันโด่งดัง คุณจะบอกว่าปล่องไฟนั่นเป็นของมนุษย์สมัยโบราณอย่างนั้นเหรอ ดวงตาของฮานเซินแทบจะหลุดออกมาจากเบ้า ขณะที่จ้องมองไปที่กูชิงเฉิง ฉันยังไม่ได้เห็นมันด้วยตาตนเอง ดังนั้นฉันยังไม่มั่นใจนัก กูชิงเฉิงพูดออกมาอย่างสงบนิ่ง ปล่องไฟนั่นเป็นของมนุษย์ในสมัยโบราณจริงๆอย่างนั้นเหรอ ฮานเซินพบว่ามันยากที่จะเชื่อ มนุษย์อยู่มาเป็นเวลาหลายหมื่นปีแล้ว แต่ถึงจะอย่างนั้นประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็ไม่ได้ยาวนานกว่าเผ่าพันธุ์ชูรา ไม่ต้องพูดถึงเผ่าพันธุ์อย่างคริสตัลไรเซอร์ ถ้าในสมัยโบราณมนุษย์มีคนที่ทรงพลังอย่างนั้นจริงๆ พวกเขาก็ควรที่จะยิ่งใหญ่ในจักรวาลมาเป็นเวลานาน เพราะเผ่าพันธุ์ชูราก็คงจะไม่ได้เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงอำนาจอย่างยาวนานขนาดนี้ ในสมัยนั้น มนุษย์ระดับสูงมักจะมีของลึกลับบางอย่างอยู่ในครอบครอง ในตอนนี้ตัวนายเองก็ครอบครองของพวกนั้นอยู่อันหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่มันไม่ได้ทรงพลังเหมือนเมื่อก่อนก็เท่านั้นเอง กูชิงเฉิงมองมาที่หานเซินด้วยรอยยิ้ม คุณหมายถึงดาบไทอาอย่างนั้นเหรอ หานเซินถาม กูชิงเฉิงพยักหน้า ก่อนที่มันจะหัก ไทอาเคยเป็นดาบที่ทรงพลังมากในช่วงเวลาที่ฉันจากมา ดาบไทอาถือเป็นหนึ่งในสิบดาบศักดิ์สิทธิ์ ฉันไม่รู้ว่ามันหักได้ยังไง แต่ในช่วงนั้นมีของจำนวนมากเสียหายหรือถูกทำลาย ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ถ้าบางอย่างที่มั่นใจได้ ปล่องไฟที่นายพูดถึงก็คงจะเป็นหม้อหลอมโอสถ มันใช้ในการปรุงยาอย่างนั้นเหรอ หานเซินถาม กูชิงเฉิงหยุดไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นมา ในสมัยนั้น หลายๆคนในลัทธิเต๋าต้องการจะกลายเป็นเทพ และการผลิตยาขึ้นมาก็ถือเป็นวิธีหนึ่ง มันเป็นอะไรที่เป็นที่นิยมมากสำหรับคนในลัทธิเต๋า และหม้อหลอมโอสถที่โด่งดังที่สุดก็คือหม้อที่เป็นของลัทธิเต๋าที่ชื่อซีฟู ซีฟู ผมเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน จักรพรรดิในสมัยโบราณที่ครั้งหนึ่งได้พบกับตัวยาที่ช่วยทำให้เขามีชีวิตที่เป็นอมตะ นั่นใช่เขาไหม ฮานเซินถาม หลังจากที่คิดอยู่ครู่หนึ่ง กูชิงเฉิงส่ายหัว เขาไม่ใช่จักรพรรดิ ซีฟูเป็นลัทธิเต๋าที่มีชื่อเสียง เขาเชี่ยวชาญด้านการปรุงยา เขาได้ใช้ปล่องไฟในการเสริมสร้างร่างกายของตนเอง เสริมสร้างร่างกายของตนเอง เขาต้องการจะเปลี่ยนตนเองเป็นยาอย่างนั้นหรอ ฮานเซินถามด้วยความประหลาดใจ แน่นอนว่าไม่ใช่ เขาใช้ปล่องไฟเพื่อฝึกฝนร่างกาย เขาดูดซับพลังงานจากตัวยาและพยายามที่จะกลายเป็นเทพ แต่น่าเสียดายที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่พิสูจน์แล้วว่าสวรรค์นั้นไม่มีอยู่จริง และศาสตร์ต่างๆของลัทธิเต๋าในสมัยก่อนก็ถูกพิสูจน์ว่าเป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อฝันเท่านั้น น้อยคนมากที่จะผ่ามิติและขึ้นไปยังสวงสวรรค์ได้ บางทีมันอาจจะไม่มีใครทำสำเร็จเลย และถึงแม้จะมีคนทำสำเร็จจริงๆ มันก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาไปที่ไหน แต่มันคงจะไม่ใช่สวรรค์อย่างแน่นอน กูชิงเฉิงยักไหล่ ฮันเซนรู้สึกสนใจขึ้นมา ถ้าปรมาจารย์ตงเสวียนผ่ามิติและเข้าไปใน God Sanctuary อย่างนั้นแล้วคนของลัทธิเต๋าล่ะ พวกเขาจะมาที่ God Sanctuary เหมือนกันหรือเปล่า แต่ทว่านั่นก็ดูไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ราชาสิงโตหยกน้อยเคยบอกเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งพ่อของมันเคยไปเห็นปล่องไฟนั้นมาก่อน ซึ่งเมื่อรู้จักอายุพ่อของราชาสิงโตหยกน้อยแล้ว ปล่องไฟนั้นก็น่าจะอยู่มานานกว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ ถ้ามอนสเตอร์จากสมัยโบราณเคยเห็นปล่องไฟตั้งแต่ในสมัยอดีต มันก็ไม่มีทางที่ปล่องไฟจะเป็นของมนุษย์ไปได้ ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ ปล่องไฟนั้นอาจอยู่ในโบราณสถานของพระเจ้ามาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งมันน่าจะนานกว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ซะอีก มันไม่น่าจะใช่หม้อหลอมโอสถของซีฟูอะไรนั่น ฮันเซนพูด ยังไงพวกเราก็ต้องดูให้แน่ใจก่อน กูชิงเฉิงพูด เมื่อเห็นว่ากูชิงเฉิงยืนกรานที่จะต่อสู้กับคนในชุดเกราะสีดำ ฮันเซนก็เลือกที่จะโน้มน้าวเพื่อให้เธอยอมแพ้ เขาได้เตือนเธอและบอกทุกอย่างที่รู้แล้วดังนั้นมันไม่ใช่ความผิดของเขา ถ้ามีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับเธอ การประลองศักดิ์สิทธิ์ดำเนินต่อไป ฮันเซนและคนในชุดเกราะสีดำไม่ได้เจอกับอุปสรรคอะไร คู่ต่อสู้ของพวกเขาต่างก็ขอยอมแพ้กันหมด ดังนั้นพวกเขาจึงผ่านไปรอบต่อๆไปโดยไม่ต้องต่อสู้ หลังจากผ่านไปครึ่งเดือนการต่อสู้ระหว่างกูชิงเฉิงและคนในชุดเกราะสีดำก็มาถึง กูชิงเฉิงนั้นแสดงความสามารถที่ยอดเยี่ยมในการต่อสู้รอบก่อนๆ ดังนั้นมอนสเตอร์และสัตว์ประหลาดมากมายจึงให้ความสนใจการต่อสู้ระหว่างเธอกับคนในชุดเกราะสีดำ กูชิงเฉิงเป็นคนที่ดื้อรั้นอย่างแท้จริง ถึงแม้ฮันเซนจะเตือนเธอหลายครั้ง แต่กูชิงเฉิงก็ยังยืนกรานที่จะต่อสู้กับคนในชุดเกราะสีดำให้ได้ เมื่อเธอปรากฏตัวในสนามประลอง ผู้ชมจำนวนมากมายก็ส่งเสียงเชียร์ให้กับเธอ พวกเขาประทับใจในความกล้าของกูชิงเฉิง ในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะได้เห็นการต่อสู้ของคนในชุดเกราะสีดำอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีใครให้ความสนใจคนในชุดเกราะสีดำจนกระทั่งเขาเอาชนะเจ้าเมืองเวหาได้ แต่หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นมันก็ไม่มีใครกล้าสู้กับเขาอีกเลย ดังนั้นผู้ชมส่วนใหญ่จึงไม่เคยเห็นการต่อสู้ของคนในชุดเกราะสีดำมาก่อน หลังจากที่เจ้าเมืองเวหาพ่ายแพ้กับคนในชุดเกราะดำ กูชิงเฉิงก็ถือเป็นคนแรกที่กล้าสู้กับเขา นี่จึงเป็นโอกาสเหมาะที่พวกเขาจะได้เห็นว่าคนในชุดเกราะสีดำจะแข็งแกร่งอย่างที่ข่าวลือบอกจริงหรือเปล่า ฮันเซนไม่ได้มีการต่อสู้ในวันนั้น ดังนั้นเขาจึงเข้าไปดูการต่อสู้พร้อมกับหวังอี้ฮังและเพื่อนของเขา ฮันเซนรู้ว่ากูชิงเฉิงแข็งแกร่งขนาดไหน แต่คนในชุดเกราะสีดำนั้นน่ากลัวเกินไป เขาเลยไม่รู้ว่ากูชิงเฉิงจะสามารถเอาชนะได้ ฮันเซน นายคิดว่าเธอจะชนะไหม หวังอี้ฮังดูกังวล เขาได้เห็นเจ้าเมืองเวหาถูกฆ่าตายในหมัดเดียว ดังนั้นเขาจึงรู้ดีว่าคนในชุดเกราะสีดำนั้นน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน ถ้าเธอคิดว่าทำได้ ผมก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก ด้วยพลังของเธอ แม้จะเอาชนะเจ้าเกราะดำนั้นไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆ เธอก็น่าจะหนีเอาตัวรอดได้ ไม่มีใครใน God Sanctuary เขตสี่ที่หยุดเธอได้ ฮันเซนได้แต่หวังว่าเธอจะปลอดภัย หนี เจ้าเกราะดำนั่นต่างหากล่ะที่ต้องเป็นฝ่ายหนี จันทาสวรรค์พูดเย้ยยันขณะที่เดินเข้ามา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หานเซินพูด แกและวัวสีเขียวก็มาเชียร์กูชิงเฉิงเช่นกัน น่าเสียดายที่กูชิงเฉิงไม่สามารถได้ยินเสียงเชียร์ได้ เมื่อถึงเวลาประตูแห่งแสงในฝั่งตรงข้ามของกูชิงเฉิงก็ปรากฏขึ้น และคนในชุดเกราะสีดำก็เดินออกมา ทุกคนจับจ้องไปที่คนในชุดเกราะสีดำ ผู้ชมจำนวนมากคาดหวังที่จะได้เห็นความสามารถของเขา หลายคนยังคงตื่นเต้นจากการที่คนในชุดเกราะสามารถฆ่าเจ้าเมืองเวหาได้ในหมัดเดียว คนในชุดเกราะสีดำไม่ได้พูดอะไรออกมา เขายกหมัดขึ้นขณะที่เปลวไฟเริ่มลุกไหม้ทั่วร่างกายของเขา เปลวไฟนั้นไม่ได้ร้อนเลยสักนิด แต่มันกลับหนาวเย็นแทน จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ